ขั้นตอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support ขั้นตอนที่ หนึ่ง Danger ตรวจสอบบริเวณรอบข้างก่อนเข้าช่วย โดยต้องปลอดภัยทั้งผู้ช่วยเหลือและผู้ป่วย และจัดผู้ป่วยนอนหงายบนพื้นแข็ง
อุ๊ย คนหมดสติ
ก่อนอื่นต้องตรวจสอบก่อนว่าบริเวณนี้ปลอดภัยหรือไม่
ขั้นตอนที่ สอง Response ตรวจการตอบสนอง โดยเรียกเสียงดัง ๆ และตบแรง ๆ ที่บ่าทั้งสองข้าง
คุณคะได้ยินไหมคะ
ขั้นตอนที่ สาม Send for help ตะโกนขอความช่วยเหลือ ถ้ามีผู้อื่นอยู่ด้วย มอบหมายให้โทร หนึ่งหกหกเก้า และขอเครื่อง เอ อี ดี
ช่วยด้วยค่ะ มีคนหมดสติ รบกวนโทร หนึ่งหกหกเก้า แล้วก็ขอเครื่อง เอ อี ดี ที่ใกล้ที่สุดให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มีผู้ป่วยชายอายุประมาณ ห้าสิบ ปีค่ะ หมดสติอยู่ที่ถนนสังคโลก รบกวนส่งรถพยาบาลมาทีค่ะ
ขั้นตอนที่ สี่ Airway ดันหน้าผากและยกคางเพื่อเปิดทางเดินหายใจให้โล่ง ขั้นตอนที่ ห้า Breathing ตรวจการหายใจ โดยดูหน้าอก ฟังเสียง รู้สึกลม ประมาณ สิบ วินาที ถ้าหายใจปกติ ให้จัดท่าตะแคงกู้ชีพหรือ Recovery Position หากไม่หายใจหรือหายใจเฮือกๆ ให้เริ่ม ซี พี อาร์
ผู้ป่วยไม่หายใจเริ่ม ซี พี อาร์ ค่ะ
ขั้นตอนที่ หก การทำ ซี พี อาร์ ต้องโน้มตัวเหนือผู้ป่วย แขนเหยียดตรง ไหล่ตั้งฉากกับผู้ป่วย และใช้เอวเป็นจุดหมุน ใช้ส้นมือกดตรงกลางอกแล้วนำอีกมือหนึ่งมาประกบ ส้นมืออยู่กึ่งกลางหน้าอกหรือระหว่างหัวนมทั้งสองข้าง กดลึก ห้าถึงหก เซนติเมตร เร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที เช่น เพลงคุกเข่า ปล่อยสุดแต่ไม่หลุดมือ อย่าหยุดเกิน สิบ วินาที และเปลี่ยนผู้ทำทุก สอง นาทีถ้าเป็นไปได้ การทำ ซี พี อาร์ จะทำในอัตรา สามสิบ กดต่อ สอง เป่า โดยกดหน้าผาก เชยคางขึ้น บีบจมูก แล้วประกบปากช่วยหายใจ อย่างไรก็ตาม หากไม่มั่นใจในการเป่าปาก ให้ทำการกดหน้าอกต่อเนื่อง หรือ Hands Only ซี พี อาร์ ขั้นตอนที่ เจ็ด Defibrillation หรือการใช้เครื่อง เอ อี ดี โดยเมื่อเครื่อง เอ อี ดี มาถึงให้เปิดเครื่องทันทีแล้วทำตามคำสั่งของเครื่อง
เครื่อง เอ อี ดี มาแล้วค่ะ
เครื่องทำงานปกติ ตั้งสติไว้ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วยขอความช่วยเหลือ
การติดแพดอิเล็กโทรด ให้วางที่ขวาบนหน้าอกและซ้ายล่างใต้รักแร้ โดยรบกวนการทำ ซี พี อาร์ น้อยที่สุด
ติดแผ่นอิเล็กโทรด ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
ถ้าเครื่องแนะนำให้ช็อก ให้พูด ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย แล้วกดปุ่มช็อก หลังช็อกให้ทำ ซี พี อาร์ ต่อทันที
แนะนำให้ทำการช็อก ห้ามแตะต้องผู้ป่วยกดปุ่มช็อก
ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย
ผู้ป่วยได้รับการช็อกให้เริ่ม ซี พี อาร์
และทำ ซี พี อาร์ ต่อไปเรื่อยๆ จนเจ้าหน้าที่มาถึง หรือผู้ป่วยกลับมารู้สึกตัว